รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด โฟร์โมสคูล คุกกี้ซูซูสกอตคิดช็อกโก เทมปราคิสตัวยาพาราเซตามอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาเคลล็อกส์โคโค่บอล ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้นินจาโกดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทลเสนอ
เรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและรายการซุปเปอร์จิ๋วทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์กับภารกิจท้ากับทายครับวันนี้ต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนศรีตบุตรบำรุงครับนำทีมโดยเติ้ลเซียนบีมและแสนครับ พร้อมไหมศรีตบุตร โจทย์ข้อแรกในช่วงซุปเปอร์ซูครับไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่จ้า
ได้เวลาเรียนรู้นอกห้องเรียนกันที่สวนสัตว์เชียงใหม่กับน้องปิงปองและน้องเจ้าขา สัตว์ปริศนาในวันนี้จะเป็นตัวอะไร
หนูเลือกเลข2ค่ะ หนูเลือกเลข4ค่ะ เต่า
เต่า
เต่าเนาะเต่า เพราะว่ามีหนึ่งกระดองมีหนึ่งเกราะป้องกันค่ะ
โอเค คิดว่าน่าจะเป็นเต่าอย่างเดียวค่ะ
เนี่ยเต่า
ได้ไหม
ไม่เห็นมีเลยตัวแต่เต่าไม่ใช่
แรดเหรอ ไปดูก่อนปะ
ไปด้วยไปดูปะ เฮ้ยเหนื่อย เนี่ยแหละ ไหนอะป้าย
เฮ้ยหัวปิงปองอ่ะ
เฮ้ย
สัตว์ปริศนาในวันนี้ก็คือแรดนั่นเอง
ครับพี่ชื่อพี่เคนนะครับเป็นผู้ดูแล แรดอินเดีย จะเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นแต่ว่าคุณสมบัติพิเศษเขาก็มีหูไวจมูกสัมผัสกลิ่นได้ไวมากสังเกตครับนอของ แรดอินเดียครับจะมีนอเดียวถ้าเป็นแรดสายพันธุ์อื่นเขามีสองนอ นอครับบางคนเขาเรียกว่าเป็นกระดูกที่จริงมันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันจะเป็นขนเนาะสะสมรวมตัวกันน้องๆคิดว่าถ้าสมมุติถ้าแรดอินเดียเกิดอุบัติเหตุ นอเขาหักขึ้นมาเนี่ยน้องๆคิดว่านอเขาสามารถ ออกมาใหม่ได้ไหม
ซุปเปอร์ซูท้ากับทาย คำถามถามว่า ถ้าหากว่าแรดเกิดอุบัติเหตุนอหักเนี่ยนอจะสามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้หรือไม่ครับคุณแสนครับในฐานะที่คุณแหลมแหลมเหมือนกันเนี่ย คุณคิดว่านอแรดหักแล้วงอกได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะครับเพราะอะไรครับ
หน่อแรก มันคล้ายๆเล็บ
คล้ายๆเล็บออกคิดอย่างนั้นนะฮะอ้าว
เราตัดเล็บไปเล็บก็ขึ้นมาอีก
พวกเราทายว่า
งอกได้ค่ะ
งอกได้ใช่หรือไม่ใช่ไปชมเฉลยครับ
เมื่อแรดอินเดียเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหนอหัก คำตอบก็คือ งอกขึ้นมาได้หนอแรกก็เกิดจากโคนในเมื่อมันหักไปมันก็สะสมงอกขึ้นมาใหม่ได้
น่ารักและตั้งใจเรียนรู้กันขนาดนี้ก็รับของรางวัลจากคุกกี้ซูซูไปเลยครับ สนับสนุนทุกการเรียนรู้กับคุกกี้ซูซู
ถูกต้องครับ ได้เวลาสะสม 5 วินาที เก่งมากครับข้อต่อมานะครับคือการสังเกตและใช้ไหวพริบครับไปพบกับพี่มิวเมจิกครับ
เจ๊สวัสดีครับถึงช่วงซุปเปอร์เมจิกแล้วครับกับพี่กัปตันสกอตและพี่มิว <laughs> วันนี้ครับพี่สกอตครับเราจะมาทดสอบไหวพริบของเด็กป.3 กันแต่ว่าป.3 ไปทางไหนอะพี่ เดี๋ยวพี่หยุดก่อนหยุดก่อนอันนี้ปอะไรเนี่ย งานไปป.3 นำไปป.3 มันยากงี้เลยเหรอซ้ายขวาซ้ายอ้าวหยุดทำไมอะนี่ไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
อ้าวแล้วถามพี่จะไปป.3 เดี๋ยวไปหาเองก็ได้
ซ้ายขวา
ไปพี่กัปตันสกอต เรามาเริ่มกันเลยครับกับคนชุดแรกวันนี้ใครอยากออกมาเล่นพี่มิวครับคนนู้นเลยคนนู้นเลยยกมือก่อนเพื่อนเลยมานี่ครับ พี่มิวมีไม้วิเศษเดี๋ยวหนูถือเอาไว้ เดี๋ยวเสกลงไปนะคะพร้อมแล้ว เสกค่ะฮึบดูดีๆนะครับ มันจะค่อยๆ งอลงมา งอลงมา สุดยอดไหมครับ สุดยอดซ่อมเหล็กอันนี้ซ่อมอะไร พี่มิวจะทำให้มันหายไป น้องๆคิดว่าพี่มิวจะเสกอันไหนหายไปครับระหว่างส้อมเหล็กกับส้อมพลาสติกครับ อันไหน
ซูเปอร์เมจิกท้ากับทาย พวกเราต้องทายว่าพี่มิ้วจะเสกส้อมอันไหนให้หายไปนะครับระหว่างส้อมพลาสติกหรือว่าส้อมเหล็กครับคุณแสนครับ
ผมว่าส้อมพลาสติกครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะมันใสครับมันน่าจะหลอกสายตาเราได้ครับ
อ๋อหลอกง่ายหลอกง่ายนะเติ้ลครับ
ผมก็ว่าช้อนไอ้ส้อมพลาสติกครับเพราะว่าใสๆมันหลอกง่ายปล่อยไปก็หาย
เพราะ จับไม่ทันเลยนะกองเชียร์ด้วยไหม พวกเราทายว่า
ส้มพลาสติก
พี่มิ้วครับน้องๆจากศรีตบุตรบอกว่าส้อมพลาสติกพี่มิ้วใช่หรือเปล่าครับ
เรามาดูเฉลยกันครับพร้อมหรือยัง1 2 ส้ม ป้า ส้อมเหล็กหายไปครับเหลือแต่ส้อมพลาสติกครับรู้ไหมครับทำยังไงเดี๋ยวจะบอกให้อันนี้ง่ายมากครับมันก็อยู่ตรงนี้นี่เองและนี่ก็คือแม่เหล็กครับใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงที่เหลืออยู่ที่การแสดงของน้องๆแล้วล่ะครับ ง่ายเปล่า
สนุกกับการทดสอบไหวพริบกันไปแล้วก็รับของรางวัลจากสกอตคิดช็อกโก้ไปเลยครับ
ไม่ถูกจ้า เวลาสะสม 5 วินาทีนะครับ แต่ว่ายังมีเกมให้ลุ้นต่ออีก 4 เกม ทางบ้านนะครับ Facebook ซูเปอร์จิ๋วรออยู่เสื้อยืดซูเปอร์จิ๋วก็รออยู่ เช่นกันสักครู่กลับมาพบกันครับ ส้อมเหล็ก
ร่วมท้าทายไหวพริบของน้องๆกับสกอตคิดช็อกโก้
คนเธอยัง
เทมปราคิสตัวยาพาราเซตามอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา